ขุนวรวหาร
ครับผม
รับคำสั่ง ฉุดกระชากลากตัว ไอ้เฉลยศึกวีรเสน สามวันแรกตะเวนน้ำ สามวันหลังตะเวนบก ครบกำหนดวันที่เจ็ดมันยังไม่ตาย มึงตัดหัวมันเสียประจานหน้ามึง
คุณวอน
และเมื่อสิ้นคำสั่งของคชสิงห์ เจ้าขุนวรไม่ล่าช้าฉุดกระชากรากขุนศึกวีรเสน
คุณวอน ไป
กระชากแล้วกระชากอีกอย่างไร้ความปราณีที่สุด
คุณวอ
ขุนวรไม่มีความเมตตาปราณีเลยแม้แต่น้อยขุนวรฉุดกระชากรากวีรเสนจนวีรเสนนั้นหอบแหกแหกแหก้พ่อจ๋าแม่จ๋าน่าสงสารวีรเสนยิ่งนัก
น อย่า ขอร้องอย่าพอแล ว คุณวอนพอแล้วอย่า
โดน ขุนวรโลหารฉุดกระชากรากหนึ่งจนหอบแหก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 
อย่า
ขุนวรโวหารฉุดกระชากวีรเสนหอบแหกแหกแหกโอ้ยน่าสงสารจริงๆวีรเสนยืนหอบแหกแหกแหกโอ้โห
เดี๋ยวขอ
เจ้าขุนวรไม่ละความพยายาม
ขอเวลาแป๊บ
ฉุดกระชากรากอย่างไร้ความเมตตาความปราณีฉุดกระชากจน
ใครวะ
วีรเสนหอบแหกแหกแหกน่าสงสารจริงๆบอกว่า
สงสารวีรเสน หอบแหกแหกไอ้ชิบหายกูจะตายไม่รู้เรื่อง
วีรเสน
หลับหูหลับตาภาค หันหลังด้วยไม่ได้ดูด้วย ไม่ได้ดูลิเกว่าเขาเล่นกันยังไง หาให้เอาตาหาตาหากูจะตายไม่รู้เรื่อง
ครับคุณวอนคุณวอนอย่าพอแล้ว